ข้าวเราก็เตรียมบาร์โค้ดแล้วก็พาสปอร์ตนะคะเขาจะเช็ค
ตรงนี้จะเป็น บ่อน้ำพุร้อนนะคะ ด้านนี้เขาจะมีเป็นไข่ต้ม แล้วค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อากาศดีเดี๋ยวเราไปขึ้นภูเขาฉางไป่กันค่ะเดี๋ยวที่โรงแรมเขาจะพาไปส่งนะคะ ไปดูกันจะสวยแค่ไหน แล้วค่ะ ทางฝั่งตรงข้ามเป็นทางเข้าฉางไป่ชาน รถรถมา เฮ้ยระวังลื่นด้วย อืม เย็น หนาวนะ นี่หนาวไหม ไม่หนาว ไม่หนาว เดี๋ยวเราที่พักเขาจองล่วงหน้าให้เรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอา คิว อาร์ code ไปเข้า นี่ ระวังลื่น ด้านหน้าก็มีของขายนะคะ พวกเสื้อกัน เอ้ยไม่ใช่ พวกหมวก พวกผ้าพันคออะไรแบบเนี้ย ก็แว่นดำพลาดไม่ต้องห้ามพลาดนะคะ ต้องเอามาค่ะแว่นดำเพราะแดดมันแรง นี่ก็เป็น Luckin Coffee มีของกินนะคะ ใครยังไม่ได้กินเลยมาก็มา กินของกินนี่หูร้านนี้ขายดีขายอะไร ไส้กรอก เราก็จะเป็นบาร์โค้ดมาแบบนี้นะคะ จองเป็นรอบนะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะที่นี่เต็มเร็วมาก เราให้ที่พักจองล่วงหน้า สามสี่ วันอะยังได้รอบสิบโมงเลย ที่นี่คือเขาไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ คือเขาจะเปิดปิดตามสภาพอากาศ ต้องดวงดีนะมาแล้วถึงจะได้ขึ้นนะ ไปเลย ค่าเข้าสองร้อยยี่สิบห้าหยวน แล้วก็บัตรทะเลสาบเทียนฉืออีกแปดสิบหยวนนะคะ พอเข้ามาถึงเราก็ขึ้นบัสขึ้นเขาเลย ไปกัน ก่อนทางเข้าเราก็เตรียมบาร์โค้ดแล้วก็พาสปอร์ตนะคะ เขาจะเช็คว่าชื่อตรงกับบัตรไหม กับสแกนไหมนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ บัตรอุทยาน ค่ะ ได้ขึ้นรถแล้ว บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย นี่ในรถ ถึงแล้วค่ะ นั่งรถประมาณ ห้าสิบ นาทีได้เลยนะ กว่าจะมาถึง ไปเที่ยวขึ้นเขากันค่ะ เดี๋ยวเราก็มาขึ้นบัสต่อนะคะ ตรงนี้ก็มีค่าเสียอีก แปดสิบหยวน เดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นรถคันเล็กๆกับเนี้ย รถคันเล็กๆ มันเลยรอนาน รอนานมาก คันเล็กๆแบบนี้นะ มันก็เลยจะรอนานหน่อย จะขึ้นเขาไปทางนู้น
请您系好安全带，把安全带系好，先谢谢了啊。
อันนี้ ในรถมันจะเป็นเล็กๆประมาณนี้
ต้องคาดเข็มขัดด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราก็ขึ้นเขากันต่อเลยค่ะ วิวบนเขานี้สวยมากๆเลยนะคะ
วิวสวยมาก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  แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่ยอดเขาเพื่อไปดูทะเลสาบนะ เดินไปเรื่อยๆแบบนี้ ข้างบนลมแรงมากนะทุกคน แต่งตัวมาให้จัดเต็มนะเพราะหนาวแล้วก็ลมแรงมากๆ เดินนิดเดียวเราก็ถึงแล้วนะ จุดชมวิวทะเลสาบเทียนฉือค่ะ สวยมากค่ะบนนี้สวยจริงๆ โอ้ยใครมีโอกาสอยากให้มานะวันนี้ฟ้าใสสวยมาก
ได้เวลาเราก็ลงไปเที่ยวด้านล่างกันต่อค่ะ
ตรงนี้จะเป็น hot spring นะคะ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ยสวยจริงๆ สวยมากๆตรงเนี้ย เป็น hot spring เดี๋ยวเราจะเดินไป น้ำตกกัน นี่เป็น hot spring เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันนะคะ ด้านนี้เขาจะมีเป็นไข่ต้ม นี่ค่ะ ต้มแบบนี้ เย้ ฟองละเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ นี่ หนาวมาก ไปน้ำตกไม่ไหวไกลเหลือเกิน สวย นี่ บ่อน้ำพุร้อน
คลิปนี้เราก็ขอจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเที่ยวสโนว์ทาวน์กันค่ะ เดินทางจากฉางไป่ซานไปเลยค่ะ